ครับ สวัสดีครับ จาก Southern Marine Tech นะครับ ก็วันนี้จะคุยเรื่อง เครื่องที่ส่งเข้ามาซ่อมนะครับ เครื่องที่ส่งเข้ามาซ่อมเนี่ยจะส่งเข้ามาเยอะมากเลยวันหนึ่ง5-10 เครื่องจากทั่วประเทศเลยนะครับ ทั้งภาคกลางภาคตะวันออก ภาคใต้ทั้งอ่าวไทยและอันดามันนะครับ ก็ส่งเข้ามากันแบบอาการปัญหาเยอะแยะมากมาย เพราะว่าตอนนี้คนเล่นเรือทั้งชาวประมง ทั้งนักตกปลาสายน้ำจืด แล้วก็ส่วนราชการบริษัทเอกชนอะไรเงี้ยก็จะส่งมาเข้ามาบริการทั้งซ่อมทั้งซื้อทั้งขายเยอะมาก รบกวนนะครับจ่าหน้านะครับ หน้ากล่องนะฮะเขียนชื่อและเบอร์โทรติดต่อด้วย บางคนเราติดต่อไม่ได้ เพราะว่าหน้ากล่องไม่มีเบอร์โทรไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเรารับเคสเนี่ยวันหนึ่ง3เคส5เคส10เคสอย่างเงี้ยมันเยอะแล้วมาทุกวันทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนจ่าหน้ากล่องด้วยนะครับก็มาเข้าเรื่องเลยตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ซัมยังนะครับของพี่เขาเนี่ยก็เจออาการก็คือหน้าจอนะครับ เกิดดำนะครับ หน้าจอดำเป็นดวงกินจอนะครับ หลอดจอเสียนะครับ ถามว่าสาเหตุจากเรา จอเสียคืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ นะฮะก็ มาเปิดดูกันเลยนะครับ ถอดปลั๊กออกนะฮะโอเค สาเหตุของหลอดจอที่เสียนะครับ อันนี้ผมก็ขันประมาณการหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองถอดบอร์ด เครื่องที่ส่งเข้ามาซ่อมนะครับ มาหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลย เราจะรับบริการ ทุกแบรนด์ทุกเจ้านะฮะ แต่ว่าถ้าเครื่องที่เพิ่งซื้อใหม่ๆ โดยที่ไม่ได้ใช้บริการเราเนี่ย แบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะฮะเราไม่บริการนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่ลูกค้าเราก็ไม่บริการ อันนี้ของพี่เขาก็เจอปัญหาส่วนหนึ่งคือ ขี้เครือกัดนะครับ น้ำเค็มลงนะครับ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะแก้ไขปัญหานี้ให้นะครับสองก็คือเราเจอนี่ฮะสนิมนะครับ สนิมที่เข้ามานะครับ สนิมเข้ามาที่จอนะฮะ เนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะอันเนี้ยแล้วมันกินเข้าไปในเนื้อจอนะครับเราก็ต้องเปลี่ยน แล้วก็เจอปัญหานี้นะฮะก็คือรอยซึมตามขอบจอนะฮะ รอยซึมเนี่ย อาจจะเกิดจากกาวเสื่อมสองก็คือ เราจะรื้อทำให้ใหม่นะครับ เพื่อกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับโอเค เราก็จะใส่หลอดใหม่เข้าไปอย่างนี้นะฮะอันนี้หลอดจอใหม่นะครับ เราจะใส่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่หลอดจอใหม่เข้าไป นะครับเซาเทิร์นเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วมีเสนอราคาก่อนซ่อมนะครับ แล้วก็รับประกันหลังงานซ่อมที่1 เดือนนะครับ ไม่มีย้อมแมวนะฮะ แล้วก็เราเป็นช่างศูนย์โดยตรง แล้วก็มีประสบการณ์การทำงานมากว่าเกือบ20 ปีนะฮะ เราไม่มานั่งย้อมแมวลูกค้า แล้วก็ ไม่หลอกลวงลูกค้านะครับ ไม่หลอกไม่โกงนะฮะ โอเค หลังจากใส่จอเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบ อันนี้ก็จะยึดน็อตประมาณการไปก่อน นะครับ อาการของพี่เขาก็ชัดเจนไปที่หลอดจอนะฮะ ซื้อสินค้าให้ดูบริการด้วยนะครับไม่ใช่แบบพอมีปัญหาไปเล่หาช่างซ่อมนะฮะ มันก็เหมือนกับไม่มีบริการ support ปรึกษางานก็ไม่ได้ใช้งานก็ไม่เป็นคนขายก็ไม่เป็นคนซื้อก็ไม่เป็นพอดีกันเลยนะฮะ ก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับกับท่านเองนะฮะไม่ใช่กับใคร ซื้อสินค้าเราต้องดูบริการด้วยนะครับอันนี้เราก็ จะทดสอบหลอดให้ดูนะฮะ มิจฉาชีพก็บอกทุกวันก็ยังไปโดนโกงกันมา โอเค นะ หลังจากเราเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยฮะหลังจากเปลี่ยนแล้ว นะครับ หลังจากเปลี่ยนหลอดจอไปแล้วนะครับภาพก็จะชัดขึ้นมาอย่างนี้เลยไหนลองดูนะฮะนี่ครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเก็บอาการหลอดจออะไรพี่เขานะครับส่ง แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เจอกันนะครับก็คือปลั๊กไฟนะครับลองซูมเข้ามาดูตรงนี้ เนี่ยปลั๊กไฟตัวเนี้ยนะฮะ เวลาซื้อเปลี่ยนเส้นหนึ่งก็หลายร้อยนะครับเกือบพันนะครับถ้าเป็นแท้แท้แกะกล่องก็พันกว่าคันนี้เราจะแก้ปัญหาโดยการคือทำปลั๊กนี้ให้นะครับเนี่ยแล้วมีฟิวส์นะครับมีฟิวส์แยกออกมาอย่างนี้เลยนะครับดำแดงนะครับแดงบวกดำลบแล้วก็สาย contact มันจะเป็นทองแดงที่ขนาดใหญ่เนี่ยหน้าสัมผัสดูหน้าสัมผัสนะครับ ขยับเข้ามาดูหน้าสัมผัส หน้าสัมผัสเนี่ยเห็นไหมฮะหน้า contact แล้วนี่ contact เดิมเห็นไหมครับเข็ม กระแสอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับกระแสไฟมันจะแน่นกว่าดีกว่า เราทำครั้งแรกเนี่ยไม่กี่ร้อยบาทหลังจากนั้นซื้อสายไฟเนี่ยเส้นละ300กว่าบาทเองนะครับดีกว่าเราไปซื้อเส้นละเป็นพันนะฮะในแบรนด์ซัมยังแบรนด์การ์มินแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ถ้าใครอยากทำก็ส่งมาเราทำให้ไม่ต้องไปซื้อสายแท้ มันแพงนะครับสายตัวที่ติดมาแล้วกระแสตัวเนี้ยก็ดีแล้วก็วันหลังเสียมาโทรมาสั่งได้เลยเส้นละ300กว่าบาทนะครับบริการแบบเนี้ยมันจะมีเฉพาะคนที่เป็นศูนย์ซ่อมศูนย์บริการนะฮะไอ้บางคนขายอย่างเดียวบริการอะไรไม่ได้ดูแลอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ต้องระวังด้วยนะฮะในเรื่องนี้เราไม่ แล้วแต่ดุลพินิจแล้วกันแต่ว่าซื้อใหม่ๆมาแล้วอกหักมาแล้วมาให้เราดูแลเราไม่รับนะครับเราเฉพาะฐานลูกค้าเราเองที่เราดูแลอยู่ที่เราขายอยู่ก็ทำไม่ทันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากอกหักก็ปรึกษาเต้าเทิร์นก่อนนะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับ